ไปที่ประชาสัมพันธ์จังหวัดสงขลานะคะ ศูนย์พักพิงมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตหาดใหญ่ค่ะมอ.เปิดนะคะรองรับผู้ประสบภัยในพื้นที่หาดใหญ่ใกล้เคียงตอนนี้มี100ชีวิตเจ้าหน้าที่ดูแลทุกคนอย่างเต็มกำลังนะคะแล้วก็วันนี้เนี่ยทางประชาสัมพันธ์จังหวัดสงขลาโดยศูนย์มอ.นะคะขอเชิญผู้มีจิตเมตตาร่วมสนับสนุนเพื่อให้ทุกคนผ่านพ้นวิกฤตครั้งนี้ไปด้วยกันของขาดแคลนนะคะท่านผู้ชมคะซึ่งอันนี้เราก็จดของเราเอาไว้เพื่อที่เราจะส่งขึ้นรถทหารไปพรุ่งนี้เมื่อรถเราใหญ่มาก เราเลยรู้เลยว่าเราต้องซื้ออะไรบ้างของขาดแคลนเครื่องใช้จำเป็นสำหรับการดำรงชีพก็คือว่าคือเอาออกมาจากพื้นที่เสี่ยงแล้ว
อืม
เอามาอยู่ในศูนย์พักพิงแล้วเขาต้องกินอ่ะเรามีข้าวมีอาหารไปหาร้านเรามีสิ่งอะไรล่ะที่เขาไม่ได้เอาออกมาเลยแปรงสีฟันยาสีฟันสบู่ผ้าขนหนูผ้าห่มเสื้อผ้า
อ่า
อันนี้แหละเนี่ยวันนี้ที่พี่ให้แบบคนไปจัดการหาซื้อหาใช้มา เอาข้าวสารเราส่งไปแล้วนี่ไงไข่ไก่
อ่า
ไข่ไก่ไข่ไก่อาหารแห้ง
ไข่ไก่นี่ง่ายสุดแล้วอ่า
นะคะแล้วก็ ท่านที่อยู่บริเวณนั้นซึ่งฉันก็ไม่รู้ว่าคือเมื่อเช้าพี่นั่งอ่านดูนะพี่ก็อ่านดูแล้วพี่ก็เข้าไปดูใน Google Map ใกล้ๆกับ สงขลานครินทร์เขตหาดใหญ่เนี่ยน้ำท่วมไหม
อืม
คือผ่านมาไปสัก1 โมง 2 โมง 3 โมงน้ำท่วม นี่ไปที่มาที่เขาต้องเอาจากกรุงเทพไปอะ
อ่า
คือพอเวลาตรงนั้นไม่ม
ใช่ใช่ตลาดตะเลิดอะไรมันไม่มีขายแล้วเนี่ยนะ
ีค่ะ เหมือนตอนที่เราส่งของไปที่ศูนย์พักพิงที่สุรินทร์น่ะ
อืม
เพราะว่าจังหวัดข้างเคียงก็ไม่มีแล้วซื้อกันหมดแล้วก็ต้องเอาจากกรุงเทพไปเนี่ยมะเนี่ยต้องมีที่หลับที่นอนไอ้ลำดับพวกเนี้ยกองทัพเนี่ยเขาพอจะมีช่วยเหลือเฟือไฟได้
ใช่ ใช่ อืม
แต่ว่าแปรงสีฟันยาสีฟันสบู่ผ้าขนหนูผ้าห่มเสื้อผ้าข้าวสารไข่ไก่อาหารแห้งนะคะแล้วก็บริจาคถ้าท่านสามารถอยู่ใกล้ตรงนั้นและบริจาคได้นะคะไปที่อาคารกีฬาและนันทนาการศูนย์กีฬาและสุขภาพข้างโรงยิมเนเซียมมอ.หาดใหญ่นะคะ ไปได้ที่นั่นเลยนะคะสำนักงานตำรวจแห่งชาติเฮ้ย องค์กรอาชญากรรมมีประกาศเหมือนกัน
อ่า เราไม่ใช่องค์กรอาชญากรรม
เราไม่ใช่องค์กรอาชญากรรมเราเป็นตำรวจของประชาชนนะ สำนักงานตำรวจแห่งชาติซึ่งเป็นตำรวจของประชาชนและเราไม่ใช่องค์กรอาชญากรรมก็ติด #save หาดใหญ่ศูนย์พักพิงมอ.ขอรับบริจาคนะสำหรับผู้ประสบภัยก็นี่แหละสำนักงานตำรวจแห่งชาตินั่นแหละ เงินเยอะ เงินตั้งเยอะเห็นโจ๊กบอกไม่ต้องไปประกาศเลยพวกเธอนั่นแหละเอาตังค์ไปซื้อให้เขา
เออ
ฉันจะว่า
เพจกองทัพบกทันกระแสนะครับ
พรรคไหน ค่ะ
บอกว่าด่วน อบเนี่ยนะมัน นี่
อพยพหาดใหญ่
อพยพหาดใหญ่หมายถึงว่า ขอความร่วมมือให้อพยพครับอยู่ที่บ้านอาจไม่ปลอดภัยเวลาเขาบอกให้มีคำว่าอพยพเนี่ย
อัน นี้พี่ขออธิบาย
อืม
คือทุกคนเป็นหมดในประเทศไทย
อืม
พี่กองพี่ว่าถึงเวลาพี่กองก็จะต้องเป็นพี่กองก็จะต้องส่งญาติพี่น้องลูกเต้า
ไปก่อน
เรากอออกไปแล้วพี่กองก็จะเป็นคนเฝ้าบ้านคนเดียว
เฝ้าบ้าน ห่วงบ้าน
ห่วงบ้านคนไทยห่วงบ้านทุกคนพี่ผ่านเหตุการณ์น้ำท่วมมันแล้วพี่เห็นเลยคือวันนี้เนี่ยกองทัพบกไทยกระแสบอกว่าพี่ไม่ต้องห่วงบ้านนะจ๊ะพี่ต้องออกมาด่วนเลยอยู่บ้านไม่ปลอดภัยเพราะกระแสน้ำมันแรงมากมันแรงมากแล้วเจ้าหน้าที่จะเข้าไปช่วยเหลือตอนที่ท่านวิกฤตเนี่ยมันก็จะไม่ทันการอย่างเช่นทุกวันเนี่ยช่วยบ้านนี้หน่อยช่วยบ้านนั้นหน่อยก็เพราะว่าเมื่อ3
อ่า อืม
วันที่แล้วเนี่ยบอกว่าให้อพยพก็ยังไม่อบแต่อย่างไรก็ตามเราก็ไม่ตำหนิกันว่าจังหวัดเองอ่ะบอกให้อบแล้วก็เราจะอบยังไงวะ
อืม เออ
จังหวัดบอกให้อบแล้วรถอยู่ไหนชะโงกออกไปก็อยู่ไหนล่ะฉันจะอบยังไงอ่ะจะฉันเดินไปไหนอ่ะใช่ไหมจ๊ะ
อืม
คือวันแรกจังหวัดเองก็พลาดแต่โอเคถือซะว่าก็เป็นบาดแผลแต่อย่างไรก็ตามวันนี้เจ้าหน้าที่ประกาศขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนให้อพยพออกมาที่ศูนย์พักพิงนะคะเนื่องจากว่าสถานการณ์น้ำเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นในอีก2 วันข้างหน้านี้การเข้าไปช่วยเหลือหรือแจกจ่ายอาหารตามบ้านตามจุดตามต่อซอกซอยเนี่ยมันจะเป็นไปได้ยากมากขึ้นและศูนย์พักพิงเนี่ยมีเพียงพอ
อืม
ศูนย์พักพิงก็จะมีอาหารการแพทย์ลำบากหน่อยแต่ปลอดภัยมากกว่าอยู่บ้านรบกวนช่วยประชาสัมพันธ์ด้วยว่าอย่าตื่นตระหนกตอนนี้พี่ๆทหารและหลายส่วนกำลังร่วมมือกันไปเอาท่านออกมา
ครับนะ